ด่วนไม่มีไม่ได้แล้วค่ะกระดาบคู่คาตานะสีม่วงสุดเท่บอกเลยของชิ้นนี้จะต้องมี มีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าพี่แป้งรีบทำคลิปนี้หน่อยผมอยากได้ของชิ้นนี้แจก 5,000 ชิ้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ quest แรกก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องกดรับนะคะ 26 อย่างในกล่องของขวัญที่อยู่ด้านบนซ้ายมือของเราที่เป็นรูปกล่องของขวัญสีแดงทั้งหมด 26 อันค่ะ และอันที่ 2 นะคะ น้องๆจะต้องไปตีบอสค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าตีบอสตรงไหนนะคะ และอย่างที่ 3 เนี่ยน้องๆจะต้องนะคะ ซื้อของโบราณนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพากดค่ะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง และสุดท้ายน้องๆจะต้องเปิดหีบสมบัติทั้งหมด 6,000 กล่องนะคะ ซึ่งการที่เราไปตี dungeon ไปตีบอสอะไรก็แล้ว แต่มันจะมีกล่องสมบัติ drop ให้เราอยู่แล้วนะคะ และด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะคะน้องๆเมื่อเวลาเราเล่นไปเนี่ย และอย่าง quest แรกเนี่ยที่เป็นกล่องของขวัญน้องๆสามารถกดเคลมได้เลยนะคะ ตามเวลาที่เขานับ cooldown ถอยหลัง จากนั้นนะคะ quest ที่2เนี่ยให้น้องๆมาตรงนี้ได้เลย น้องๆจะต้องเข้าไปเล่นทั้งหมด 6 ครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆประตูสีฟ้านะคะ และมีการเปิดประตูจะนับถอยหลัง cooldown นะคะ น้องๆต้องเช็คดีๆนะคะ ว่าควรมากี่โมงกี่นาทีนะคะ จากนั้น quest ที่ 3 น้องๆจะต้องซื้อของโบราณด้านขวามือจะมีนี่เลยเหรียญที่เป็นสีเทานะคะ น้องๆก็ไปตี dungeon ไปตีบอสหรือไปอะไรก็แล้วแต่หรือลงไอประตูเมื่อกี้นะคะ ใน quest ที่2เนี่ยจะได้เหรียญอันนี้มานะคะ รีบมาทำตอนนี้เลย ซึ่งเขาบอกให้เรานะคะซื้อนะคะของโบราณเนี่ยทั้งหมด 2 ชิ้น 2 ครั้งเท่ากับเราต้องซื้อ 4 ชิ้นนะคะ รีบมาทำตอนนี้เลยเพราะเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น